สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมาแล้วครับ กำลังเดินทางเข้าไปในบ่อครับวันนี้ มื้อนี้แล่นงานเหมาครับ วันนี้แล่นงานเหมา แล่นลงซอยไอสอนอยู่บ้านโนนนาโนนครับ รถกระไรคือเก่าแล้วครับวันนี้ เพราะว่าสามขาอยู่ในหูเดียวกันคือเก่า ลบหน้าลบหลังอยู่นี่แหละครับ กำลังมาเอาเที่ยว7ครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงแรงแล้ว เบิร์ดมาถึงจะได้8นี่แหละครับวันนี้ ได้ยินอ้ายว่าจ่าย ค่าบรรทุกอยู่320ครับ นี่จอดดีแล้วครับนี่ลบกันอีกละ ไงคุบเถียบเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตหน้างานเหมาเพิ่นครับมื้อนี้ ที่แรกมื้อนี้ว่าสิเขาไปหาไอแอร์ บ้านนี้ที่นี่ผมติดภารกิจ เซ็นหนังสือให้หัวหน้าธกสออกมาหา ผมเลยบ่ได้เข้าไปมันสวยคันสิไปก็ มันก็เดินทางไปหนาหม้อพุ่นเนาะมันก็ไกลเนาะผมเลยว่า แลกก็ไปสอนนี่แล้วมื้อนี้ ก็เลยเป็นว่ามื้อนี้แลกให้สอนเบิดมื้อครับมื้อนี้ มื้ออื่น รถกระเบียกหัว เบียกหลังข้างขวาหัวก็สิจอดให้สร้างบัวเฮ็ดให้ที่มื้อแลงนี่ครับ มีแต่แนวครับมีแต่แนว ซึกล้อคักรถ หัวฟัดหัวข้อนี่แหละครับ อ่ะไปพอกันในบอเลยครับ เดี๋ยวทายให้เบิ่ง ยังเนาะไมโครเพิ่นเนาะ SDLG บ่ไมโครไอ้สวน ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นแนวใด เอ้ยเบิ่งอาจารย์นัดหลอกหน้าครับ ฝีมือเขา ทายครับเพิ่นนี่ผ่านอยู่ ไป อ่ะเขามาหอดบอลแล้วครับ เมื่อกี้นี่ติดลมอยู่ ทางขึ้นนี่แหละครับเสียตูดเลย เฮ็ดคอยโพดครับ ห้องเฮาก็เป็นเกียร์รอบเร็วน้ำเนี่ย เครื่องก็เป็น939ครับใส่อยู่เดียวนี่ นะไมโครยกมือถาแล้ว ดินก็ เพิ่งเกี่ยวเขาออกเนาะมันก็เนืดที่ละครับ เอ้ย ใส่ให้อายหลายเด้อเด้อนัดเด้อมันหนักเด้อ เออบอกถือกอยู่เว้ย SDLG ว่าจะฟ้องบอกผิดบ่แม่นตัวนี้ครับ อันนี้โฟที่สอง ดินงามครับดินงาม เบิ่งก็เบิ่งฝีมืออาจารย์นัดหลอกนะ ผ่านอยู่เด้ครับนี่ โศกหัวหญ้า โศกหัวหญ้าไว้ออกจากหน้าครับ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ เอานิดเดียวเองครับนี่พอประมาณ10บ่ถึง15เซนดอกนี่ครับ เกาหัวหญ้าครับเกาเฟือง มือใหญ่ครับมือใหญ่ น้ำมันมาเบิดมื้อละ 2,000 ตอนนี้ครับ เออเองเทงรถไฟ บ่เต็มบุ่มมาไหนไปตัวนี้ หลังจากมื้อนั้นว่า บ่เหยียดแขนครับมื้อนี้เหยียดแขนดีขนาดเลยบัด เหยียดออกเงินยกขึ้นน้ำนึงเลยครับบ่ได้ยก บูมหลาย จำความมาบ่ ขึ้นได้บ่เนาะเสียดายอยู่ซะเนาะ หนักครับหนัก แนวดินหนาเนาะ มันคือดินดานเด้ ใส่ทางท้ายเนี่ยพ่อนะใส่ทางหน้าอะไรมันกด ว่าสิมาอีกแถวนึงครับจะสิได้บ่ได้ดอกนี่มัน ย่าน เวลาบ่ได้กันกับ ทางผู้นำทางนี้เพิ่นบ่อยากให้แล่นค่ำครับ เอ้ย เต็มไม้สองข่อยเนาะมันยีหลาบ่เพียงจอกกี้พุ่น ขึ้นได้บ่เนาะสวี บังนาเดียดข่อยเนาะ พ้นพ่อบ่พ่อน่ะ เอาล่ะจะไปบ่ได้เด้นัด แห้งบ่แห้ง เอ้ย20ไปสอนใครอยู่นี่ อ้าวไปพอกันหางานเลยครับบานนี้เฮารูปหลังให้พร้อม ปึ๊บ นี่นำไปดันซะเนาะ ฮ่า พุ่งขึ้นมาเลยครับบางหันนี่ เกือบบ่รอดครับโยกล้อเลย อ้าวบานนี้พาไปอัปเดตหน้างานครับ หมออาร์ตรออยู่หน้างานแล้วมื้อนี้ เอาหมออาร์ตมาดันครับ ไอ้หนุ่มผมยาวบ่มาเลยเอาหมออาร์ตไปดันแทน เพราะว่าคันบ่หมออาร์ตมาดันก็บ่มีหม่องเทครับ ไปจวดเฮาบาดนี้ เดี๋ยวสิลงมาอีกเที่ยวนึงอยู่ครับ ฮอดหน้างานแล้วครับ สิเตรียมแล้ว ตัวนี้ได้ระดับแล้ว ตรงนี้จะเป็นหม่องสร้างบ้าน สูงกว่าระดับล่างนี่ 50 เซนครับ นี่คือระดับครับ นี่ฟางมัดไว้อยู่นี่ นี่คือระดับ เหลืออีกประมาณ 30 ครับ ที่เตรียมอยู่ ประมาณ 30 เที่ยวครับ มื้ออื่นคือสิเก็บอยู่ดอก คือคิดว่า ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ข้างๆ ก็คือตามแนวท่อนี่แหละครับ แดนเพิ่น เหลือดันแดนนิดเดียว พบพ้อคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งนำแน่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ